ไฟป่าคุณพี่วลัยรัตน์บอกว่ามีไฟป่าที่เขาค้อด้วยใช่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดก็จะมาติดตามกันนะครับในลำดับต่อไปไปที่ LA นิดนึงนะครับสถานการณ์ยัง โอ้โหเมื่อผมว่าช่วงวัน2วันที่ผ่านมาหลายคนคงได้ดูคลิปในโซเชียลนะ น่ากลัวมากเลย นะครับสถานการณ์ไฟป่าที่ LA เนี่ย คือ มันต่างจากบ้านเราตรงที่ว่ามันเกิดไฟป่าแล้วมันมีบ้านเรือนผู้คนมาเป็นเมืองเลยเมืองทั้งเมืองเลยนะครับ แล้วไฟลุกลามแบบโอ้โหเหมือนในหนังเลย นะ นี่สถานการณ์ล่าสุดนะครับอัปเดตกันนิดนึงแล้วกันนะครับสถานการณ์ล่าสุดเนี่ย ไฟป่ายัง ลุกลามอย่างหนักในหลายพื้นที่เลยนะครับของเมืองลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงพยายามดับไฟกันอยู่ล่าสุดมีตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย16ราย สูญหาย13รายนะครับอาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างถูกไฟ เผาผลาญไปแล้วมากกว่า 12,000 หลังนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ตอนนี้ ข่าวบอกว่ากำลังสู้กับไฟป่า6จุดที่โหมลุกไหม้ทั่วลอสแองเจลิสนะครับ แล้วก็มีคนนับแสนที่ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนของตนเองนะครับ ไม่มีที่อยู่แล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไฟที่หนักที่สุดก็คือไฟป่าพาลิเดสนะครับซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับครอบคลุมพื้นที่กว่า 54,000 กว่าไร่นะครับในขณะที่ทางการนครลอสแองเจลิสประกาศภาวะฉุกเฉินด้านสุขภาพในพื้นที่เพราะว่า นอกจากไฟแล้วเนี่ยนะครับคุณภาพอากาศที่เกิดจาก ไฟป่าครั้งนี้เนี่ยนะครับมันก็ส่งผลให้คุณภาพอากาศนี่ย่ำแย่ด้วยนะฮะ แล้วก็ทางผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ แกวินนิวซัมเนี่ยนะครับเรียกร้องให้มีการสอบสวน เกี่ยวกับสาเหตุที่หัวดับเพลิงในจุดสำคัญเนี่ยของ LA เนี่ยนะครับไม่มีน้ำพอไม่มีน้ำปุ๊บมันก็มีปัญหาสร้างปัญหาให้กับเจ้าหน้าที่ที่ต้องสู้กับ เพลิงไหม้ต่างๆนี่นะครับ พอไปเปิดไอ้หัวดับเพลิงไม่มีน้ำขึ้นมาตอนนี้ทำให้การทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับขณะที่ นักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนียในลอสแองเจลิสหรือว่า UCLA ได้รับการแจ้งเตือนให้เตรียมพร้อม ในการอพยพนะครับเพราะว่าที่ตั้งของ UCLA เนี่ยอยู่ใกล้กับพื้นที่ไฟป่าพาลิเซดนะครับ ซึ่งเพิ่งจะมีการประกาศอพยพครั้งใหม่ไปตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็น สถานการณ์รวมๆของสถานการณ์ไฟป่าใน LA นะครับ
ถ้าคุณดูภาพที่น้องยิมมาให้ดูเมื่อกี้อุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งคือเรื่องลมนะคะ ลมแรงลมแรงมากๆจนทำให้ไฟเนี่ยมันโหมลุกไปในจุดต่างๆได้อย่างรวดเร็วและทำให้เจ้าหน้าที่เองก็ทำงานได้อย่างยากลำบากด้วยแต่มันมีมุมนึงมันมีมุมที่แบบ คือ เวลาเกิดสถานการณ์แบบเนี้ย อันนี้หนิงว่ามันเป็นหลายหลายที่นะ มันก็จะมีการมองในมุมของการเมือง มองในมุมของแบบอะไรด้วยเหมือนกัน ตอนนี้ที่จุดเนี้ยมันก็มีการโจมตีกันในทางการเมืองค่ะ เขาบอกว่าสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้มันคลี่คลายไปได้อย่างเชื่องช้า แล้ว ก็มีปัญหาก็คือเรื่องของการแบบ กระแสเรื่องของ woke อะ กระแสเรื่องของ woke มากจนเกินไป
อา
คือตอนนี้คนเริ่มโจมตีแล้วก็ตำหนิ ทางผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคืออย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนที่ตอนในยุคของตอนเนี้ยคือยุคของไบเดนเนี่ยและกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปยุคของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เป็นพวกอนุรักษ์นิยมใช่ไหม แล้วก็เป็นพวกที่ไม่ชอบ
อา
LGBT เลย เป็นคนไม่
อืม
เอา LGBT เลย แล้วเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกระแส woke ในยุคของไบเดนเนี่ยมาแรงมาก พวก liberal เนี่ยมาแรงมาก
อา
มีคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่า ในหน่วยดับเพลิงของในพื้นที่เนี่ยทำไมมีแต่คนผิวขาวเต็มไปหมดเลย
อา
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าเขาเอาคนผิวขาวออกหมดเลยนะคะไอ้กระแส woke เนี่ยเขาก็เรียกร้องให้มีเอาคนผิวขาวออกแล้วรับแต่
อืม
คนผิวดำเข้าไปทำงาน แล้วปรากฏว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้ลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ทวีตข้อความบอกว่าก็เพราะว่าพวกคุณน่ะ woke จนเกินไปเลยทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยมีอย่างไม่เพียงพอแล้วก็อีกกระแสหนึ่งที่คนต่อต้านไม่ใช่คนต่อต้านคนวิพากษ์วิจารณ์กันก็คือเรื่องของการรื้อเขื่อนถ้าจำได้เมื่อปีที่แล้วอ่ะอเมริกามีการรื้อเขื่อนใหญ่ทั้งหมด4เขื่อนด้วยกัน
อา เออ อืม
เพื่อ
อืม
เป็นการปกป้องพวกชนเผ่าพื้นเมืองเพื่อแบบ
อืม
เรียกร้องเป็นแบบการเรียกร้องของชนเผ่าพื้นเมืองว่าต้องการให้แบบทุกอย่างกลับคืนมาก็เลยมีการรื้อเขื่อนใหญ่ทั้งหมด4เขื่อนในอเมริกาปรากฏว่าคนก็ไปเชื่อมโยงกันว่าก็เพราะว่าอเมริการรื้อเขื่อนใหญ่เลยทำให้แคลิฟอร์เนียมีน้ำไม่เพียงพอในการที่จะไปดับไฟ
อา
เพราะว่าอันนี้ก็คือกระแส woke เหมือนกันกระแสเนี่ยเขาก็เลยแบบว่ามีการเชื่อมโยงกันว่าเพราะว่าเนี่ยยุคเนี้ย
อา
woke จนเกินไปก็เลยทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้พอโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะเข้ามาเนี่ยค่ะ ไอ้กระแสเหล่านี้ที่มันมีแบบหลายๆบริษัทพยายามที่จะแบบว่าไปคัดเลือกเอาคนที่มีความหลากหลายเข้ามาทำงานตอนนี้หลายบริษัทเริ่มเปลี่ยนแปลงนโยบายแล้วนะคะ
อืม อืม
เออ นะคะ
แหมฟังดูแล้วนะฟังหนิงคุยแล้วนะมันแบบ คืออะไรที่มันสุดโต่งเกินไปเนี่ยมันก็เป็นปัญหานะ คือไอ้เรื่อง woke เนี่ยมันไม่มันลามไปทุกวงการจำได้ไหมก่อนหน้าเนี้ยในวงการภาพยนตร์อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของ อเมริกาหรือของยุโรปเองอะไรเองเนี่ยนะ ตัวละครซึ่งเดิมเนี่ยในภาพจำเป็นคนผิวขาวใช่ไหม ก็เปลี่ยนเป็นนางเอกเป็นผิวดำเป็นอะไรก็มีประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันแบบ เพื่อความเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางเรื่องเนี่ยมันความเท่าเทียมไม่ได้แปลว่าคนนี้มีคนนี้จะต้องมีอะ เพียงแต่ว่าไม่กีดกันน่ะความเท่าเทียมคือการไม่กีดกันใครแต่ไม่แปลว่าต้องเท่ากันนะ นักการเมืองในสภาต้องมีผู้หญิงเท่ากับผู้ชายนะจำได้ผมจำได้เลยตอนเขียนรัฐธรรมนูญสมัยคสชเนี่ย มีคณะกรรมการคนหนึ่งนะเขาก็แบบ ถ้าพูดภาษานี้ก็คือ woke มากๆอะ woke จนแบบโอ้โฮ เขาลาออก เพียงเพราะว่าเขาไม่สามารถผลักดันไอ้กฎหมายข้อหนึ่งในรัฐธรรมนูญว่าต้องระบุไปเลยว่าพรรคการเมืองจะต้องมี กรรมการผู้หญิงกี่คน อะไรเงี้ยต้องส่งผู้สมัครกี่คนที่เป็นผู้หญิง คือถ้าพรรคนั้นเขาหาผู้หญิงที่เป็นผู้สมัครไม่ได้แล้วคุณจะทำยังไงอะ เนี่ยอันนี้คือกระแสแบบเนี้ยที่หนิงเรียกว่าหลายคนอาจจะงงๆ woke คือ woke คือไอ้พวกแบบเนี้ยทุกอย่างต้องเท่ากันนะ
เรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมเออ
ชนพื้นเมืองต้องมีสิทธิ์เท่ากับคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อะไรต่างๆเหล่าเนี้ยนะพอมันเลยเส้นของความพอดีมันก็เป็นปัญหา
ค่ะ
นี่แหละ เออ
อืม
นะครับอ้าว
ค่ะ
นี่เราก็พูด สุดโต่งนั่นแหละใช่ๆคุณพี่เป๊ชน่ะพวกนี้สุดโต่งพูดแบบนี้เลยสุดโต่ง ไอ้เรื่องเขื่อนเหมือนกันนะบ้านเราก็มีกระแสการต่อต้านเขื่อนแต่ไม่ใช่ว่าทุกเขื่อนมันจะเป็นปัญหาหมดอะนะมันก็ต้องว่ากันไปเป็นกรณีในความเห็นผมต้องว่ากันเป็นเคสๆเป็นแต่เอาข้อมูลที่มันโปร่งใสมาถกกันว่ามันคุ้มไม่คุ้มมันมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรยังไงนะพอถึงเวลาเนี่ยจริงอ้าวไม่มีน้ำดับไฟอย่างเงี้ย ก็เป็นปัญหาโอ้โฮเราเห็นภาพความเสียหายนะคือไม่ว่าเราจะชอบรัฐบาลอเมริกาหรือไม่ชอบรัฐบาลอเมริกานะแต่นี่มันคือชีวิตของผู้คนนะ เออคนลองนึกถึงสิอย่าว่าแต่คุณปุ๋ยเลยนะเป็นเราเนี่ยนะโอ้บ้านเราหายไปทั้งหลังเลยเนี่ยยิ่งอ่านที่คุณปุ๋ยพรทิพย์เขาให้สัมภาษณ์อะนะคือมันไม่ใช่แค่บ้านน่ะปุ๋ยบอกมันเป็นความทรงจำของชีวิตอะ ภาพรูปถ่ายลูกอะไรต่างๆเขาโตมาเนี่ยคุณดูดิภาพมันโอ้โฮมันน่าเศร้ามาก
อืม ถึง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นย่านคนรวยเนาะคนก็จะแบบว่าโอ๊ยคนรวยเดี๋ยวก็สร้างใหม่ได้
นะ เออ
แม้แต่บ้านเนี่ยมันก็มีความทรงจำมีเรื่องราวเนาะ
อืม อืม
เออมันมีความทรงจำมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ไม่ว่าจะรวยจะจนน่ะไฟไหม้มันก็ไปหมด แล้วก็น่าเห็นใจกันทุกคนแล้วแหละนะคะ
เออ นะ
เออก็ส่งกำลังใจเพราะว่ามันโอ้โฮมันน่ากลัวมากน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ
ใช่ๆๆผมเนี่ย
มันเป็นไฟป่าที่น่ากลัวครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เลยอะ
ผมเนี่ย LINE ไปถามลูกสาวผมนะลูกสาวผมอยู่แคลิฟอร์เนียเหมือนกันนะเราก็เป็นห่วงนะ
อืม อืมค่ะ
เออ แล้วไอ้ข่าวไฟไหม้อะไรต่างๆเนี่ยนะเราก็ ลูกบอกอ๋อมันคนละนี่กันอันนี้ LA เนี่ยอยู่ทางใต้ นะลูกผมอยู่ซานฟรานอยู่ทางเหนือแต่ว่าลูกบอกโอ้โฮลม มันก็น่ากลัวนะพ่อน่ากลัวมากเลยนะแล้วก็เอ่อ
อืม
เขาเพิ่งซื้อบ้านอยู่พอดีไงโอ้โฮแล้วคิดดูดิคนหนุ่มสาวที่เพิ่งเริ่มทำงานแล้วเพิ่งเริ่มผ่อนบ้านอะแล้วถ้าเกิด
ค่ะ
แบบเนี้ย นะ เออนะก็อย่างที่หนิงบอกเราก็ทำได้ส่งกำลังใจกันไปถ้าให้ความเห็นอกเห็นใจในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน